ตรงจุดนี้สิบแพ็ค ชุดผลักดันช้าง เอาเปิดท้ายดีกว่าพี่ จะได้เบา
ดัน ดันช้าง
ๆอืม
พนมปาง
ครับผม เราเอาน้ำมาให้กับทีมกลุ่มผลักดันช้างนะครับ อีกชุดหนึ่ง
ใช่
อันนี้
เป็นเป็นกลุ่ม
อันนี้ของ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
อ๋อยังแห่งชาติเขาใหญ่
อุทยานโดยตรงอันนี้อุทยานโดยตรง
อ๋อของยาโดยตรงเนาะ ที่เราไปเมื่อวานก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง
ไอ้ไอ้นั่นมันเป็นแนวร่วมเฉยๆครับ
อ๋อแนวร่วม
ครับนี่นี่โดยตรง
นี่โดยตรงเลย
อันนี้มา เป็นของอุทยานโดยตรงแล้วก็เป็นของกรมอุทยานที่กรุงเทพ
อ๋อ แล้วเป็นไงบ้างพี่ ทุกวันไหมช้าง
ก็ทุกวัน
ทุกวัน ออกมาในชุมเขตชุมชน แล้วก็เราทราบข่าวได้ยังไงฮะ
ก็จะมีสายข่าวเราทั่ว
นี่ของโดยตรงไง
อืม
เห็นไหมโดยตรงเขาจะทำแบบนี้
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ครับผมกลุ่ม อนุรักษ์สัตว์ป่า หมูสีเขาใหญ่อืม
จากอุทยานโดยตรง
มันก็จะเป็นไปเพื่ออสตรเพื่ออะไรก็ไม่รู้บ้านด้วย
ครับผม พอชาวบ้านเขาเห็นเขาก็โทรแจ้งแล้วก็ประสานกันใครอยู่ในใกล้ก็ออกไปช่วยผลักดันให้เข้าป่าเหมือนเดิม
มันกลุ่มกลุ่มนี้รู้สึกจะโอ้โหเยอะ โดยตรงของอุทยานนะครับเยอะเยอะมาก
อืมแถวนี้จะเป็นเจ้าอะไรครับช้างเนี่ยที่ที่ออกมาบ่อยเนี่ย
มาก็เป็นพี่เบียงเล็ก
เบียงเล็ก
อ่าแล้วพี่แคะ
พี่แคะ
เบียงใหญ่
เบียงใหญ่
พี่ด้วน
พี่ด้วน
อ่าแล้วก็วันใหม่
วันใหม่
อ่าน้องใหม่
น้องใหม่ อ๋อแล้วในบรรดา เราเนี้ยเจ้าไหนซนที่สุดฮะตัวไหนซนที่สุด
คือพี่แคะคนที่สุด
โอ้ฮะ
คือกลางวันก็คือนี่จะไม่สนใจใครจะเดินอย่างเดียว
เดินอย่างเดียว ไปเราไปอะไรให้เขาเขาก็เฉย
ครับ
เราก็พยายาม
อ่า
ป้องเขาก็เฉย
เราก็คือเราจะพยายามไม่ไม่ให้ให้รถเฉี่ยวชน
อืม
แล้วก็ประชาชนกับชาวบ้านขับผ่านได้
อ๋อ เราพยายามป้องให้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 เวลาเขาเดินเราไปก็คือ
ใช่เราจะไปปิดถนนปิดอะไรเงี้ยไปไปอารักขา
บอกให้ <laughs> ครับพี่ขอบคุณมากครับผมอ่าสวัสดีครับ
อ๋อ
เป็นตรงนั้นเป็นจุดเป็นจุดรวม รับ
อืม
บริจาคน้ำ
คือน้ำดื่มแต่ละรอบเนี่ยที่เราเอามาแจกให้กับทางเจ้าที่นี่คือบ่อยบ่อยไหมพี่หรือว่ายังไงแล้วแต่เขาร้องขอมา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเพิ่งมีรอบนี้นะเนี่ย
อ๋อเพิ่งมีรอบ
เพิ่งมีรอบนี้ที่เรา เออ
อ๋อที่เอามาให้เนาะ
ใช่เพราะว่า แต่ของผลักดันช้างไอ้ชุดของผู้ใหญ่สิทธิ์เราเคยไปเอาไปให้แล้วครั้งหนึ่งนี่เมื่อวานก็เป็นครั้งที่สองใช่ไหม
อืม
แต่ของเจ้าหน้าที่ป่าไม้โดยตรงเราไม่เคยเอาไปบริจาคเลย
ก็เพิ่งมีรอบนี้
เพิ่งมีรอบนี้
ก็ด้วยที่ว่าจุดเริ่มต้นคือวันก่อนเราไปกางเต็นท์นอนที่ผากระดาษ
ทากระดาษ
แล้วก็เห็นความต้องการ
เราเอ่อความความลำบากของเจ้าหน้าที่ป่าไม้การทำงานอะไรต่างๆเรา
เออ
ก็ได้รับรู้แล้วเออเขาเดือดร้อนจริงๆ
ครับ ครับทุกคนครับตอนนี้ผมมากับพี่ดิ่งนะครับวันนี้เอาน้ำมานะได้รับมอบหมายจากหลวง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 พี่เนาะหลวงพี่ต้อยนะครับ
หลวงพี่ต้อย
เพราะว่าจริงๆจะมาด้วยกันแต่ว่าแกติดนิมนต์ สองสามที่ก็เลยมอบหมายให้แอดมานากับ พี่ดิ่งนะครับเอาน้ำมาให้เจ้าที่เมื่อกี้เราไปก็เป็นเจ้าที่ป่าไม้เนาะ
อ่าเป็นอ่า
อืม
แต่งตั้งโดยเจ้าหน้าที่ป่าไม้โดยตรง
ครับเป็นชุดปฏิบัติการผลักดันช้างป่า
อ่า
แล้วก็เมื่อกี้เอาลงไปสิบแพ็ค
สิบแพ็ค
แล้วทีนี้เราเอาน้ำมาทั้งหมดสี่สิบแพ็คเดี๋ยวอยู่สามสิบแพ็คเราจะมาให้ที่นี่คือที่ไหนฮะ
ที่ ด่านอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ด่านอุทยานชาติเขาใหญ่แล้วเขาไปตรงไหนพี่
เดี๋ยวเราเข้าเข้าเข้าตรงนั้นละ
ตรงตรงไปเลยใช่ไหม
อ่า
ตรงไปเลยใช่ไหม
อ่าอ่าตรงไปเลยตรงเลย
โอเค โอเคเดี๋ยวเราอยู่หน้าด่านแล้วครับทุกคนครับ
เอาน้ำมาให้ เอาน้ำมาให้
เอาลงตรงไหนนะ
เดี๋ยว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 จะมีจุดลง
เอาน้ำมาบริจาคนะครับสามสิบแพ็ค
อ๋อ
โอ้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 
อ๋อ
ไปตรงนู้น
โอเค
เราเข้าเราเข้าไปตรงนี้
จอดตรงไหนฮะ
เออเดี๋ยวเข้า
เอาเอาลงตรงไหนพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไปนี่ไปทุกดิ่ง ไปลงนู่นเลยครับเลี้ยวเข้าไปเลย เดี๋ยวเข้าไปเลย
อ๋อ
เอาน้ำมาบริจาค
อ่าเข้าตรงนู้นนู่นเข้าตรงนู้นมันจะมีมุมเข้าอยู่
อ๋อ
อ่าอ่าอ่า เดี๋ยวเราถอยหลังเข้านะได้ไหม
ได้พี่ เออนี่ฮะ จากวัดคลองเดือหลวงพี่ต้อย นะฮะได้มอบหมายจากหลวงพี่ต้อยให้ดำน้ำดื่มมาให้ทางเจ้าที่ ด่าน ทางขึ้นเขาใหญ่ นะครับ พอดีจะมาด้วยแหละแต่ว่าติดกิจนิมนต์นะครับ สามที่
หลวงพี่ต้อยกิติมนต์
ฮะเลย
เมื่อวานขึ้น
มอบหมายให้มา
เดี๋ยวเจ็ดที่บาท พี่จุ๊บไปอยู่ไปเนาะ เห็นหน้ากันไม่น่าจำได้แต่ส้มไม่อยู่เมื่อวานแต่ส้มอยู่มันเห็นรู้ใช่ไหมหรอ เมื่อวานไปจอดเล่นก็ไอ้ เจ๊งไอ้เจ้าไอ้ไหนไอ้นกแก้วอยู่นั่นเนาะ เออทำไมเขาไม่มีน้ำกันเนาะ
นี่ฮะกำลังขนลงนะฮะ
ประมาณว่าหน้าก็จะไปตามไปข้างบนกันนั่นแหละ
นี่ฮะ
อ๋อ
ก็ตามภารกิจนะแล้วก็ภาระใจของของหลวงพี่ต้อยนะครับวันนี้ก็ได้มาเป็นสะพานบุญ นะครับได้นำน้ำดื่มมาจากวัดนะครับ นำโดยหลวงพี่ต้อยมามอบให้กับทางเจ้าที่ป่าไม้นะครับวันนี้ที่ทางด่านทางขึ้นเขาใหญ่ นะวันนี้ ครับผม ครับผมเดี๋ยวขอถ่ายรูปอ่ะพี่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 ครับผมขอขอขอยืนยืนหนะครับอ่ะยืนครับพี่ดิ่งอ่ะ ส่งงานให้หลวงพี่ต้อยหน่อยครับเอออ่ะ อ่ะมอง
มายืนด้วยกัน
หนึ่งสอง หนึ่งสอง ครับผมขอบคุณครับผมครับ อ่ะครับทุกคนออกจากหน้าด่านแล้วนะฮะ ทางขึ้นเขาใหญ่ วันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับสองจุดนะ
สองจุด
สองจุดจุดแรกอ่ะ จุดย่อยเนี่ยสิบแพ็คนะครับที่เป็นกลุ่มผลักดันช้างป่า
ของกรมอุทยานแห่งชาติโดยตรง
ของกรม อุทยานแห่งชาติโดยตรงนะครับเมื่อกี้ให้ไปสิบแพ็คแต่ว่ากลุ่มที่เขาร้องขอมาคือหัวหน้าเมื่อกี้ใช่ไหม ทางทางขึ้นเขาใหญ่
หัวหน้าจุกหัวหน้าจุก
หัวหน้าจุกยังร้องขอมาทางหลวงพี่หลวงพี่ต้อยนะครับ เราก็ดำเนินเกิดดำเนินการให้แล้วนะครับ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้นะ ก็ปกติหลวงพี่ต้อยจะมาด้วยนะครับวันนี้ก็คุยไว้ว่าจะมาแหละแต่ว่า นะบอกเมื่อคืนมาโอ้ติดกิจนิมนต์เด้อ นะติดกิจนิมนต์เอ้ารถรถจอดเต็มเลยงานอะไรหน่อย
วันนี้น่าจะเป็นงานกฐินหรือเปล่าไม่แน่ใจ
กฐินใช่ไหมเออนั่นไปหาที่จอดอีกจังหน่อยแล้วกัน
เดี๋ยวเราไปกลับรถตรงนู้นกัน
อืม
มา
กลับเข้ามาเนาะ
อืม
เออนั่นแหละก็ ก็เลยมากับพี่ดิ่งสองคนนะครับมามอบหมายให้แล้วก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรไว้นะครับ เออแต่เราก็สบายใจได้พี่นะได้ทำบุญนะ
ใช่แล้วก็
เออ
ก็ได้ทำบุญก็เหมือน
เออ เราเห็น
ทำบุญของในนามของพ่อพายเอกชัยด้วยเพราะว่า
ทาง เออ ฮะ
เหมือนพ่อพายเอกชัยได้ร่วมมอบน้ำ
ครับผม
ได้ทำบุญร่วมกัน
เดี๋ยววนรถตรงนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวครับลงไปเลยแล้วกัน นะก็ถือว่า เออนะถือว่าคือมันมันเป็นครั้งแรกเมื่อกี้ถามพี่ดิ่งพี่ดิ่งว่าเป็นครั้งแรกที่ที่เรานำน้ำให้ทางทางศูนย์ เพราะว่าเมื่อวานเราไปนอนที่ผากระดาษใช่ไหม แล้วก็เห็นเห็นอะไรอย่างของทางเจ้าที่ที่เออบางทีเขาก็ ยังไงล่ะขาดแคลน
ต้อง ต้องซื้อน้ำกินแล้วเงินเดือน
เออเงินเดือนน้อยแล้วก็
น้อยไม่ใช่ว่าเงินเดือนเยอะ
อืม ทีนี้ก็ ก็เลยนี่แหละเป็นจุดเริ่มต้นของตรงนี้ที่ได้นำมาให้นะครับมาให้ แล้วก็เมื่อวานก็มีทางเจ้าที่หลังจากทราบข่าวว่า เราไปให้ทางผากระดาษใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ทางนี้เขาก็เลยประสานว่าเอออยากจะได้น้ำสักหน่อยอะไรเงี้ยถ้ามีก็แบ่งๆมาอะไรเงี้ย โทรหาหลวงพี่ต้อยเมื่อคืน นะครับหลวงพี่ต้อยก็เลยเอาแอดมานา แล้วก็ โยม ดิ่งนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปด้วยกันนะครับเอาน้ำมาให้ทางนี้หน่อยอะไรเงี้ย ก็ประมาณนั้นนะแต่พอ จะมาแล้วปรากฏว่า ติดติดนิมนต์นะครับก็เลยมอบหมายให้เราสองคนมา
เป็นตัวแทนของ หลวงพี่ต้อยด้วยเป็นตัวแทนของพ่อไผ่กระชัยด้วย
ครับผม นะก็เดี๋ยวหลังจากมอบน้ำเสร็จวันนี้มาดูกันว่าพวกเราจะไปไหนต่อเนาะ นะครับก็รอติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ โอ้รถรถบัสยาวเลยไปไหนเนี่ยดูดิ
ไม่ไปที่ค่ายลูกเสือของ พงพา
เนาะ โอ้ยาวเฟ้ยเป็นสิบคันเนี่ยฮะดู
เข้าค่ายลูกเสือ